ช่องห่านทองคำ สวัสดีค่ะ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทพลังงานแห่งชาติที่ประกอบธุรกิจปิโตรเลียม และปิโตรเคมีครบวงจร เสนอขายหุ้นกู้เรตติ้ง Triple A ให้แก่นักลงทุนทั่วไป และนักลงทุน Young Saver ครั้งที่ 1 ปี 2568 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นบริษัทพลังงานชั้นนำของประเทศไทย มุ่งสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และการเติบโตให้กับเศรษฐกิจของประเทศ เป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติที่ประกอบธุรกิจปิโตรเลียม และปิโตรเคมีครบวงจร เสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 1 ปี 2568 เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ไม่มีประกัน ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน วัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ เพื่อนำไปลงทุนในทรัพย์สิน หรือเป็นค่าใช้จ่ายในกิจการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ เสนอขายให้แก่ประชาชนเป็นการทั่วไป ราคาหน่วยละ 1,000 บาท จองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาท และทวีคูณครั้งละ 100,000 บาท เสนอขาย 2 ชุด อัตราดอกเบี้ย ชุดที่ 1 อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ คาด 2.5 ถึง 2.75% ต่อปี วันออกหุ้นกู้ 12 กันยายน 2568 ครบไถ่ถอน 12 กันยายน 2575 ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ คาด 2.1 ถึง 2.35% ต่อปี คาดวันออกหุ้นกู้ 12 กันยายน 2568 ครบไถ่ถอน 12 กันยายน 2571 และกำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ หากบริษัทประกาศออกมาแล้ว ทางช่องจะลงให้ในโพสต์ชุมชน และปักหมุดในความคิดเห็นของคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันเสนอขาย คาดว่าจะเสนอขายช่วงที่ 1 วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2568 สำหรับหุ้นกู้ชุดที่ 1 และชุดที่ 2 หุ้นกู้ชุดที่ 1 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไป ผู้ลงทุนกลุ่มมูลนิธิ และองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้เดิมของปตท.หุ้นกู้ชุดที่ 2 สำหรับผู้ลงทุนที่เริ่มออม คือบุคคลธรรมดาที่อายุระหว่าง 20-45 ปี ซึ่งยังเป็นครั้งแรกของหุ้นกู้ในประเทศไทยที่เสนอขายหุ้นกู้ให้กับนักลงทุนรุ่นเริ่มออม เปิดโอกาสให้มีการจองซื้อหุ้นกู้อายุ 3 ปี เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ที่เริ่มลงทุน โดยออกแบบหุ้นกู้ที่มีอายุไม่ยาวเกินไป และให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนที่มั่นคง ด้วยทางเลือกที่เหมาะสม และสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์การลงทุนของคนรุ่นใหม่ เสนอขายช่วงที่ 2 วันที่ 10 ถึงวันที่ 11 กันยายน 2568 เฉพาะหุ้นกู้ชุดที่ 1 เท่านั้น สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้และบริษัท Triple A แนวโน้มคงที่ จัดอันดับความน่าเชื่อถือโดยบริษัท Fitch Ratings ประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ระดับความเสี่ยง 2 จากทั้งหมด 8 ระดับ พิจารณาจากอายุของหุ้นกู้และอันดับความน่าเชื่อถือ สามารถจองซื้อผ่าน 5 ธนาคารพาณิชย์คือ ธนาคารกรุงเทพ กรุงไทย กรุงศรี กสิกร และธนาคารไทยพาณิชย์ สำหรับผู้ลงทุนทั่วไป สามารถจองซื้อผ่านแอปพลิเคชันของแต่ละธนาคารได้ และบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทร บุคคลธรรมดาจองซื้อผ่านแอปพลิเคชันดาม หมายเหตุและคำเตือน ปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูล และร่างหนังสือชี้ชวนต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งยังไม่มีผลใช้บังคับ และโปรดระวังมิจฉาชีพที่แอบอ้างชื่อบริษัทหลอกลงทุน นำเสนอผลตอบแทนที่สูงเกินจริง ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือหลอกให้มีการโอนเงินไปยังบัญชีต่างๆ เว็บไซต์ตรวจสอบสิทธิ์ใช้สำหรับตรวจสอบสิทธิ์การจองซื้อเท่านั้น ไม่มีการเรียกเก็บเงินล่วงหน้าเพื่อจองซื้อ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สถาบันการเงิน 6 แห่ง ที่เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่าย ช่องห่านทองคำขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ